และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นต้นด้วย เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ครับ เดี๋ยวทยอยกันนะ เดี๋ยวข้างล่างรอแป๊บนะ ข้างล่างอีก100 กว่า นะครับ วันนี้วัดแตกเลย <laughs> ก็ดีครับ มา ร่วมด้วยช่วยกันนะ แล้วก็
วันนี้วันพระใหญ่ค่ะ วันมาฆบูชา
ข่าวนี้ที่ บอกไว้แล้วนะว่า
วันมาฆบูชานะคะ คนมาเยอะมากที่วัดกลางวรวิหารนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมีพระราชดำริ ลงมาตามที่มหาเถรสมาคม
วันนี้ญาติโยมก็เลยมาทำบุญเยอะมากเลยค่ะ
เสนอให้หลวงพ่อพระราชสมุทรวัชราจารย์นั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหารนะครับ